สวัสดีครับ ช่างบ่มแก๊สครับ วันนี้ผมจะพามาดูทีวี ของซัมซุงนะนำจอ LG ไฟซ้ายมาใส่ซัมซุงเป็นไฟขวา ภาพจะเป็นขี้กาก แล้วก็กลับหัว แต่ภาพขี้กากแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ ภาพกลับหัวต้องเข้า service นี่เป็นรีโมท service วิธีการก็คือกด Info แล้วก็ตามด้วย Service ครับ จะเข้าสู่โหมดการปรับ service กด Info แล้วก็ Service เข้ามาที่ Option กดโอเคครั้งหนึ่ง กดโอเคครั้ง มันจะเข้ามาที่ MRT Option นี่นะ MRT Option เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมา เลื่อนปั๊บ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  แล้วก็กดครั้งหนึ่ง แล้วจะเลื่อนลงมาเห็นโหมดที่เขียนว่า HD Flip มัน off อยู่ เปิดให้มันเป็น on ครับ นี่ภาพก็จะกลับหัวแล้ว นะกลับหัวขึ้นมานี่โลโก้อยู่ข้างบน แล้วก็ ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องมาใหม่ ดูว่าโลโก้จะเป็นยังไง โลโก้จะโอเคใช้ได้ โอเคนะ นี่วิธีการง่ายๆนำไปใช้ได้
อันนี้ผม เป็นทีคอนตัวเก่า ให้ดูเบอร์มันก่อน เบอร์เก่ามันจะเป็น PT ดูชัดๆ PT 320 A T 03นะ ตัวนี้เป็นของตัวจอที่ติดกับเครื่อง อันนี้เอาจอของ LG เบอร์ ST 315 315 1 A 04เอามาใส่แทนจะเป็นไฟซ้าย เป็นสายเสียบ ตัวนี้จะเป็นแพรพับเป็นไฟขวา ก็เลยต้องเอาสายนี้มาแปลง ปัญหาก็คือต้องตัด ตัวน็อตที่ COF ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ เกียร์ เพื่อ มันพับมาแล้วมันโดน มีแค่นั้นขนาดจอเท่ากัน ภาพเป็นขี้กากก็เลื่อน R จาก ที่ขา9ตัวนี้เลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่าง ส่วนภาพกลับหัว ก็ไปเข้าโหมดเอา